กระแตอาสยาม จัดหนักเดินสายทำบุญใหญ่รับปีใหม่ สิบ ล้าน นอกจากจะสวยเก่งร้องเพลงเพราะมากไปด้วยความสามารถแล้ว สาวกระแตอาสยามยังเป็นสาวสายบุญ หากมีเวลาว่างก็หมั่นทำบุญตลอดเวลา ล่าสุดสาวกระแตก็ทำบุญใหญ่ส่งท้ายปีด้วยเงินกว่า สิบ ล้าน จากน้ำพักน้ำแรงของเธอ โดยจะเดินสายทำบุญไปตามวัดสถานที่ต่างๆ โดยเริ่มจากวัดพระบาทน้ำพุ โดยสาวแตได้เผยว่า แฮชแท็กทัวร์บุญ สิบ ล้านกับกระแตอาสยาม จากปัจจัยส่วนตัวของแตเองค่ะ เริ่ม หนึ่ง ล้านแรก วันนี้ที่วัดพระบาทน้ำพุ กับทัวร์บุญใหม่รับปีใหม่ ตามที่ลูกเคยลั่นวาจาไว้ เมื่อสิ่งที่ขอได้แล้ว จากต้องเป็นผู้ให้ถึงจุดหนึ่งที่เราอยากให้ และต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เงิน สิบ ล้านบาท บางคนบอกแต่ว่าเสียดาย ไม่เอาไปซื้อรถซื้อกระเป๋านาฬิกาหรูๆ หรือทำอย่างอื่น หลายคนหลายความคิด หลายมุมมอง แต่สำหรับมุมของแต่ ในฐานะผู้ให้ที่ตั้งใจให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ โดยไม่คิดสิ่งใดตอบแทน มันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ มันปลื้มปิติอย่างบอกเป็นคำพูดไม่ได้ แต่เคยตั้งปณิธานไว้แล้วว่า ถ้าวันหนึ่งสิ่งที่แต่ขอไว้มันสำเร็จ แต่จะสร้างบุญกุศล แบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อเป็นทานธารณะ และตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงตามคำขอ แต่มีธุรกิจที่รัก มีชีวิตที่ดี มีพอที่จะแบ่งปันและช่วยผู้อื่น แต่จะทำมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตามกำลัง ตามเหตุและผล ตามที่สัญญากับตัวเองและข้างบนไว้ แต่ยังมีอีกหลายที่ที่แต่จะไปมอบเงินบริจาคช่วยเหลือ และจะทยอยทำทุกเดือนตามที่ตั้งใจล้านต่อไปจะไปที่ไหน เดี๋ยวแต่จะมาแจ้งทุกท่านอีกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าของแบรนด์ แคที่ คอสเมติก และเคท ได้รับรู้ว่าในทุกๆการสั่งซื้อของท่าน มีส่วนช่วยเหลือและได้ร่วมทำบุญกับแต่ไปด้วยกันนะคะ แฮชแท็ก อนุโมทนาสาธุสาธุในบุญครั้งนี้ร่วมกันนะคะ สาธุสาธุ